สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่นัทก็มีภารกิจที่จะต้องทำนะคะ ก่อนอื่นเลยแม่นัทก็ได้เป็นช่างเสริมสวยประจำบ้านนี้นะคะ วันนี้มีลูกค้าทั้งหมด2คนค่ะ
อย่างนี้ตัวหนึ่งนั่นไปเอาที่หน้าครัวน่ะมาอีกรุ่นหนึ่งเอาตรงนี้ก่อน
คือคุณปู่ คนแรกก็คือคุณปู่นะคะ ทำให้คุณปู่เสร็จแล้วก็ต่อด้วยคุณย่าค่ะ คุณย่านี่ไม่ใช่ว่าคุณย่าของตัวเองนะคะ คือแม่กับพ่อสามีค่ะ ทำให้คุณปู่เสร็จ คุณย่าเสร็จ เราก็จะมาดูต้นไม้กัน แต่แม่นัทยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ต้นไม้ เพราะวันนี้ภารกิจของแม่นัทเยอะเลยค่ะ มีทั้งเป็นช่างเสริมสวย ปลูกต้นไม้ และก็ยังรีดผ้าด้วยค่ะ ช่วงนี้งานรีดผ้าก็จะเยอะหน่อย เพราะเด็กเปิดเทอมเรียบ เด็กเปิดเทอมกันแล้วนะคะ เราก็ต้องหมั่นขยันทำเพื่อที่จะไม่ให้กองผ้ามันสูงเท่าภูเขาค่ะ
เป็นแดงเลย
สีโกกผมอันนี้ก็จะทำยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นยาสระผมค่ะ ยาสระผมถ้าเราเอามาโกกแบบนี้มันก็จะย้อยหยดไปหยดมาเราก็ต้องเช็ดค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เช็ดมันก็จะเลอะตรงที่เขาหยดลงไปนะคะ แม่นัทก็จะใช้แปรงวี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 แล้วก็ทาขยี้ขยี้ขยี้ให้คุณปู่ให้เสร็จสรรพค่ะ แล้วก็มาทำให้คุณย่าต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เรา
เขาจะไปตัด ว่าถ้ามันไม่ตัดแล้วมันออกขาวมันน่าเกลียดถ้ามันขาวทั้งหัวก็จะเลิกย้อมแล้ว
แม่นัททำให้คุณย่าเสร็จค่ะ
เกี่ยวตัวนั้นที่ว่าไปข่าวน่ะ จุกน่ะ ว่าเลย ทั้งบอกล่ะ ติตักชายทั้งบอกให้แกยอมล่ะ
ไม่เป็นไรพ่อมันเสื้อไอ้ยาสระผมแบบเนี้ยอุ้ยมันเป็นแบบว่า
โอ้ ต้อง
เราไม่ใช่เราต้องเอาถูใส่มือแล้วมันจะไม่ย้อยแต่ถ้าเราไม่เรามาทำอย่างเงี้ย
เนี่ย
มันย้อย
มันย้อยเพราะว่ามันเป็นน้ำไง
เพราะมันคนละเรื่องกัน
มันย้อยง่าย
ค่ะ
มันจะเปื้อนไปทั่วไม่รู้เขาทำอย่าได้ทำเองเลย
ข้างนี้ก่อนนะเดี๋ยวหนูจะ
ถ้าเขาไปบ้านตากไอ้เชษไม่ได้ไปมั้งเที่ยวนี้อะเนาะ
ไม่ได้ไปหรอกค่ะเขายังไม่ได้ไปทำอะไรหรอกพ่อเขาแค่ไปตรวจงานไปรับงาน
อ้าวเป็นงั้น นึกว่าไปทาสีไปทาอะไร
ไม่เขายังไม่ได้พูดเลย
คือพวกลูกน้องก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวนี้
ยังค่ะ ถ้าไปนี่เขาจะไปดูงานว่างานเรียบร้อยไหม
อ๋อไปดูเฉย
ค่ะ โอ้โทษ
เขาก็จะไปขึ้นเวทีด้วยมั้ง
ๆอ๋อ
งานพระธาตุเดือนเก้า
อืม
2 3
ปล่อยเถอะ คือจะไปทาสีทาอะไร
ยังค่ะ เปิดปล่อยเลยค่ะ ไม่จะโดนกล้องนะ
ไม่ต้องซูมเหรออ๋อ
อย่างนี้ก็เห็น
ไม่ได้
เลยอ่ะ สวยมากเลย อันนี้สีดำนะคะ ปิดงอกค่ะ รับบทเป็นช่างหนึ่ง